ต้นนี้นะครับ คือต้นข้าวตอกพระร่วงนะครับ ลักษณะใบก็ จะเป็นดังที่เห็นนะครับ จะเรียวๆยาวๆสีเขียวสีเดียวเลยนะครับนี่ ข้าวตอกพระร่วงนะครับ ต้นนี้ในงานนี้ร้านของพี่อ๋อยครับชื่อพี่อ๋อย นะครับขายต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่นี่ อืม นี่คือ ข้าวตอกพระร่วงผมก็ซื้อไปแล้วหนึ่งต้นนะครับ ต่อไปแนะนำให้รู้จักต้นต่อไปนะครับอันนี้ อันนี้คือนี่นะครับข้างในนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบขึ้นมาให้ดู นี่นะครับนี่นี่ อันนี้ต้นเพรมมานะครับเพรมมา ผมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับแต่เมื่อกี้ได้คุยกับเจ้าของร้านเขาก็แนะนำและเขาเขียนป้ายไว้ ต้นเพรมมา ก็โอ้สวยสดงดงามเช่นกันนะครับไม่ธรรมดา ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับอยู่บนชามตะไก่ เห็นไหมครับ นี่ สวยงามสวยงาม ลักษณะใบนะครับก็ดูนะครับ จะค่อนข้าง กลมๆนิดหนึ่งนะครับ แนวกลมๆแต่ก็ไม่กลมมาก สวยงามนะครับเป็นไม้ดัดชนิดหนึ่งที่ น่าปลูกน่าปลูกนะครับน่ามาตกแต่งมาดัดมาเล็มมาเด็ดใบทิ้ง มาตัดกิ่งตกแต่งให้เป็นไม้ตามใจชอบของคนรักบอนไซนะครับนี่นี่นี่สวยงาม หาต้นต่อไป เอาละเดี๋ยวผมจะพาไปดู อันนี้ เมื่อกี้ที่ก็ถ่ายไปถ่ายทำไปอีกตอนนึงแล้ว อันนี้คือข้าวตอกพระร่วงใบด่าง ใบก็จะออกเรียวๆนะครับแต่แตกต่างจากข้าวตอกพระร่วง ธรรมดาคือ ขอบขอบใบนี้จะมีเหมือนสีเหลืองอ่อนๆนะครับออกครีมครีมอยู่รอบๆนะครับทุกใบเลยนะครับ สวยงามมากนะครับนี่เดี๋ยวผมยกมาให้ดู อ่าดูตรงนี้ นี่ครับเห็นไหมครับ ทุกใบจะเป็นลักษณะอย่างนี้หมดเลย นะ นี่นะ สวยงามเห็นไหมครับ สวยงามมาก นี่เวลาดูเขาบอกว่า ให้เข้าไปวางสูงน้อยหรือยกขึ้นดูหรือว่าวางไว้ที่สูงแล้วก็มองขึ้นไปจะเหมือนอยู่ในป่านะครับการดูบอนไซนะครับ แต่ต้นจริงๆนะครับก็เนี่ยเนี่ยเหมือนเราเข้าไปอยู่เนี่ยวืบนะครับมองขึ้นไปหรือมองรอบๆจะมีมุมที่สวยที่สุดนะครับแล้วแต่เราจะตั้งนะครับหรือเราหา นะครับเท่ามือผมเองนะครับก็อันนี้ก็สูงแค่ประมาณ ไม่ถึงคืบนะครับ สวยงามมาก นะครับนี่ อันนี้เหมือน ลงจากหน้าผา นี่ต้นแก้วแคระ ก็หนักไปทางสไตล์แบบพุ่มๆนะครับนี่ ต้นเล็กๆนะครับนี่นี่ดูขนาดมือนะครับห้าสิบบาท พอใหญ่นี่ประมาณนี้หรือใหญ่กว่านี้นะครับนี่ดู อันนี้ โทษนะครับพี่อ๋อยอันนี้ประมาณเท่าไหร่ครับผม รวมกระถางเรียบร้อยอ่าอันนี้พอใหญ่ขนาดนี้นี่หนึ่งพันบาทเลยนะครับโอ้ ไม่ธรรมดา รวมกระถาง เป็นพุ่ม แต่พอดูต้นเล็กๆนี่ ห้าสิบบาทเท่านั้น เดาว่าคงนานอยู่กว่าจะโตเท่านี้ ไม่ใช่โตง่ายๆนะครับเลยราคาสูง แต่พวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจนะเหมือนงานศิลปะนะ แต่เนี้ย ดูนะครับ นี่งดงามงดงาม เห็นไหมครับเห็นไหมครับงดงามอารามตา ช่อง Sithichok เก้าครับอย่าลืม กดติดตามนี้ก็ข้าวตอกพระร่วงนี่นี่ ไม่ว่าจะดูกี่ครั้งก็มีความสุขใจนะถ้าคนรักต้นไม้นะครับ แล้วก็คนที่หลงเสน่ห์บอนไซไม่ต้องพูดถึง อันนี้ก็ ข้าวตอกพระร่วง ก็เป็นกระถางอย่างนี้อันนี้ต้นนี้แปดร้อยบาท ก็ต้นอะไรเอ่ย เดี๋ยวผมดูนิดนึง อ๋อ อันนี้ก็ข้าวตอกพระร่วงเหมือนกันนะครับ ต้นนี้แปดร้อยบาท รวมกระถาง ครับก็วันนี้ก็ ตอนนี้ช่อง Sithichok เก้านะครับอย่าลืมกดติดตามพาเที่ยวชมคราวนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ